หลังจากรอคอยมาเกือบสี่สิบปีครับกับถนนเดชนาห่อม ตอนนี้ได้เวลา ทำถนนใหม่แล้วครับ รอคอยมา เกือบสี่สิบปีครับกับถนนเส้นนี้ เริ่ม สร้างถนนใหม่ครับทำถนนใหม่ น่าจะลาดยางละพี่น้องนะครับเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนทางหลวงท้องถิ่นครับ ในเขตรับผิดชอบของอบจครับ ช่วงระหว่างจาก สามแยก ท่าโพสีฮอด สี่แยกบ้านท่องสวัสดิ์ครับ หลังจากผมที่เคยลง คลิปหลายๆคลิปครับ กับถนนเส้นนี้ หลายๆช่วงฤดูฤดูหน้าฝนแน่หน้าแล้งแน่ครับก็เคยลงหลายคลิปแล้ว มาข้อมือนี้ได้ถนนใหม่แล้วครับ ทางหลวงท้องถิ่นอบสองหนึ่งเก้าสองครับ เส้นนี้ก็จะไปฮอด สี่แยกบ้านท่องสวัสดิ์ครับ ในเขตอำเภอทุ่งศรีครับถนนเดชนาห่อมหรือว่าถนนเดชนาห่อมครับเส้นนี้ จะได้ถนนใหม่แล้วครับหลังจากรอคอยมา เกือบสี่สิบปีครับกับถนนเส้นนี้ หลายๆยุคหลายๆสมัยก็ บ่เคยได้เฮ็ดแบบนี้ครับส่วนมากก็จะมาป้ามาตาบประมาณนี้ครับ ตอนนี้ได้เกตบดอัด จะลาดยางครับ เฮ็ดถนนใหม่ พี่น้องที่สัญจรไปมาทาง ไปนำคุณทุ่งศรีโคกสำแลไปทางนี้ครับ หรือไปทางนาหอม ก็จะได้ใส่ สัญจรไปมาสะดวกสบายแล้วครับ หลังจากแต่ก่อนมันก็เคยมีหลุมมีบ่อ คันไผอยากเห็น ก็ไปเบิ่งคลิปก่อนๆของผมครับที่เคย ถ่ายรีวิวไว้หลายคลิปอยู่ครับและหลายช่วงฤดูครับ กับถนนเส้นเดชนาห่อมครับ ถนนเส้นนี้ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาจำความได้ก็ แต่ก่อนก็จะเป็นทางแดงครับ แต่ก่อนจะเป็นทางแดงก็ยับขึ้นมาเป็น ทางดำครับทางลาดยาง กลาดยางแต่พุ่นละครับแต่สามสิบสี่สิบปีที่แล้วครับ เพิ่งจะมานี่แหละครับ บูรณะแบบเต็มที่ก็ เต็มระบบก็คือ ปีนี้ครับ ถึงถึงได้ว่า เป็นการรอคอยมาเกือบสี่สิบปีครับ ที่จะได้เห็น ทางลาดยางแล้วก็ขยายเส้นทาง ให้มันกว้างขวางขึ้นครับไปมาสะดวก ช่วงนี้ก็สัญจรไปมาก็ อาจจะเละเทะแน่ครับเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มกำลังทำถนนใหม่ครับ ก็ดีใจน้ำพี่น้ำน้องครับที่เพิ่น จะได้ใส่สัญจรไปมาสะดวกสบายผู้ใดที่ไปทาง ขึ้นทางน้ำยืนก็ได้ครับขึ้นไปทางน้ำยืนทางไปเส้นทางน้ำคุณครับน้ำคุณ ทุ่งศรีเพิ่นนะครับ ก็ใส่เส้นนี้ครับ กระโซนทางมันม่วงมันม่วงมันท่องสวัสดิ์ มันโน่นสนามครับ ในเขต อำเภอเดช ก็จะได้ใส่เส้นนี้ครับ ทางหลวง ท้องถิ่นครับเป็นทางหลวงท้องถิ่นเป็นเขตรับผิดชอบของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย คักขนาด
ก็เดี๋ยวคุณหา
<laughs> แต่ก่อนนี่ เป็นทางแดงครับแล้วครับ ขยับมาเป็นทางลาดยางนี่แต่ก่อนนี่ เป็นโรงโม่หินเก่าครับอยู่นี่เป็นโรงโม่หินที่เพิ่นใส่ทำถนนสมัย สามสิบปีที่แล้วครับโรงโม่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับแต่ว่าทุกมือนี่ครับเพิ่นก็ ห่างครับยกเลิกไปแล้วครับเพราะว่า ถนนเส้นนี้ก็สร้างเสร็จไปแล้วนะครับเนาะ ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่แหละครับเพราะว่าก็เคยมาเล่นอยู่แถวนี้ ตอนนี้ก็น่าจะย้อนยุคแน่นิดนึงครับเพราะว่ามันไงช่วงเทศถนนครับ ก็จะเฮ็ด ไปหอดแค่นี้ครับก้อนเขาบนม่วงครับก้อนเขาบนม่วงก็จะตัดอีกไม่อีกครับพุละ ฝากโนสนามไปอีกครับเป็นช่วงๆไปแต่ว่าเฮ็ดหอด สี่แยกบนท้องสวัสดิ์ครับ แล้วก็จะรีวิวให้พี่น้องแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สั้นๆครับระหว่างปากทางท่าโพสีมามาหาบนม่วงครับมาหาบนม่วงตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ปกติแถวนี้ก็จะหลุมหลายครับในแถวแถวนี้ละข้างหน้านี่แถวลานอุดมการบ่อนี่ครับ รถลบกันตั้งแต่ก็เกิดอุบัติเหตุเนาะ หลุมหลายครับแถวนี้ ก็ดีใจน้ำพี่น้ำนองทาง สมสะอาดทางขึ้น ทางตำบลหนองอมขึ้นไปทางทุ่งศรีเพิ่นครับที่เพิ่นจะได้ใส่สัญจรไปมาสะดวกหรือว่าขึ้นทางน้ำเยืนไปนั่งหน้าหอมเขากระทะลักก็ได้ครับเส้นนี้ ตอนนี้ก็เป็นถนนเส้นเก่าแล้วครับ เส้นนี้ยังดีเพิ่นก็บ่เฮ็ดครับเพิ่นเฮ็ดเส้นทาง ที่เป็นหลุมเป็นบ่อครับ